เปิดอาการล่าสุดกันกันตถาวร ภายในห้องกักโรค พบว่า อาการล่าสุด รายการเล่าข่าวดาราวันนี้รายงาน ไปติดตามกันได้เลยค่ะ นับว่าเป็นประเด็นร้อนมากๆในตอนนี้กับเรื่องราวของ The Icon Group ที่ สิบแปด บอสค่ะ โดนข้อหา สอง ข้อหาด้วยกัน คือร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และพรบคอมพิวเตอร์ และมีการคุมตัวเข้าเรือนจำ เข้าสู่แดนกักโรคเป็นเวลา ห้า วัน เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ละคนมีอาการท่าทางแตกต่างกันไป ซึ่งมีความเครียดจากที่มีรายงานว่าบอสกัน หรือกันกันตถาวร มีอาการเครียดตั้งแต่วันที่ถูกคุมตัวสอบปากคำ ล่าสุดในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม มีรายงานว่ากันกันตถาวรยังมีอาการซึม เครียด บรรยากาศในห้องกักโรคจึงค่อนข้างอึมครึม ทั้งนี้ทุกคนยังกินข้าวได้เล็กน้อย ต้องให้นักจิตวิทยา พยาบาลคอยประเมินอาการ